สวัสดีครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับสต็อกนะครับสต็อกรถตักล้อยางนะเป็นพวกตระกูลล้อยางสี่ล้อแบบนี้นะฮะ อ่าวันนี้มันมีอะไรบ้างนะมาดูกันเลยนะ ก็ไซส์ คิว สาม คิว ครึ่งนะครับก็จะมีฮิตาชินะฮะ แซด ดับเบิลยู ร้อยรุ่นห้ารุ่นหนึ่งนะครับ เนี่ยสวยๆนะครับพวกนี้ร้านต้นๆนะครับ เนี่ยพวกร้านต้นๆนะ นี่อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอ ร้อยรุ่นเจ็ดนะเป็นของโคมัตสุนะครับโคมัตสุ อ่าแล้วเราก็จะมี ที ซี เอ็ม นะครับ แอล สิบสาม นะ แอล สิบสาม ตัวนี้รุ่นสามเลย อ่ารุ่นใหม่อยู่นะครับเครื่อง Isuzu อ่าสเปคดียางตันนะครับ อ่าถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยรุ่นหกนี่สีเขียวเหนียวซับเลยนะตัวนี้ นี่เครื่องสวยๆเลี่ยมๆเงาๆเลยนะ สภาพคือสวยเลยนะครับเป็นรุ่นหก อ่าราคาล้านกว่าบาทหมดนะครับตัวนี้ นี่รุ่นห้าก็มีนะครับรุ่นห้า หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ นี่เป็นรุ่นห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหกโคมัตสุนะครับ ดับเบิลยู เอ หนึ่งร้อยรุ่นหก อ่าพวกนี้ก็คิวครึ่งเหมือนกันนะครับผม นี่เป็นสต็อกนะวันนี้นะครับเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคม สต็อกรถตักนะครับมีที่หน้าร้านเลยนะครับเรียบร้อยเลย อ่าหรือว่าจะเป็นสายส้มนะครับตัวนี้แคทนะครับ พวกตระกูลเก้าหนึ่งศูนย์ครับตัวนี้เป็นรุ่น M เลยนะยางตันด้วยนะพวกนี้ไม่ถึงล้านนะราคาดี อ่า เก้าหนึ่งศูนย์ เค ก็มีนะครับเก่านิดนึง อ่า M ก็จะใหม่กว่านะครับ ตรงนี้เก้าแสนกว่าบาทนะ หรือว่าตัวมินินะครับ เก้าศูนย์สอง บี นะครับพวกนี้ครึ่งคิวนะเก้าศูนย์สอง นี่เล็กๆไซส์มินิ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นไซส์คิวครึ่งนะครับ ตักล้อยางนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้มาใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น เอ่อ ที ซี เอ็ม นะครับก็คิวครึ่งเหมือนกันนะ คิวครึ่งเหมือนกัน แอล สิบสาม นะครับ นี่สภาพสวยเลยนะครับ เขียนยาวด้วย โอเคครับมีเยอะเลยนะ ไซส์สองคิวก็มีครับมีหลายคันเลยนะ อ่ะเรามาเริ่มบอกจากพวกฮิตาชิก่อนนะ ก็จะมี แซด ดับเบิลยู หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นี่สวยๆเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ก็ สองจุดห้า คิวนะครับ ล้านกว่าๆเหมือนกันนะ หรือว่าจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับสองคิว อ่าล้านกว่าๆเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นรุ่น ดับเบิลยู เอ สองร้อย รุ่นหกนะครับรุ่นเจ็ด นี่รุ่นเจ็ดเรามีอยู่สามคันนะตอนนี้ ล้านปลายๆฮะ หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้มนะฮะ ดับเบิลยู เอ สามแปดศูนย์ รุ่น เจ็ด ตัวนี้เป็นโคมัสุนะครับ มีเวททวงหลังด้วย สเปคใหญ่พุ่งกีสามคิวครึ่ง นะครับ ตัวนี้มีหลายคันเลย สามสี่ คันเลยนะตอนนี้ อ่า สนใจก็ลองมาดูมาชมกันได้นะครับ อ่าหรือจะเป็นแมคโครก็มีจำหน่ายกันหลายคันนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรด้านล่างสองเบอร์นี้นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
To be true.